ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกครั้งหนึ่งกับ หลักหน่วยบนเนาะค่ะเหลืออีกคลิปหนึ่งเนาะ10หน่วยล่างก็ลงแล้วเนาะค่ะ หลักหน่วยบนงวดที่แล้วหลุดหมดทุกสูตรเลยพี่น้องแต่ต้องเอามาลงซะก่อน เดี๋ยวตอนชุดสรุปแอดจะไปเทียบชนกับ อยู่ในเล่มอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในเล่มมีสูตรที่เดินหลายสูตรอยู่แต่ว่า สำหรับที่เอาออกมานะหลุดเบิดทุกสูตรเลยพี่น้อง มันเดินสเต็ปนี้ไปซะก่อนเนาะค่ะให้หลุดครบ3มื้อแอดจังจะเอาออกมื้อที่3เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ สูตรที่เคยเดินน่ะหลุดยาวแล้วพี่น้อง3มื้อ4มื้อไปแล้วแต่จำเป็นต้องว่างเนาะค่ะคันหลุดปานนั้นแล้ว เฮาก็ต้องสรรหาแนวทางใหม่ มานำเสนอพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับหลักหน่วยบนหรือหลักสิบบนเฮาต้องเอาชุด เด่นบนมาประกอบคือชุดนี้นะคะ ที่เดินยาวๆนะคะชุดนี้ก็เดินยาวนะคะแต่ว่าชุดนี้ นี่พี่น้องนี่ เดิน80ขึ้นเนาะค่ะ80ขึ้นที่ยังบ่หลุด แอดต้องเอาตัวนี้มาเป็นองค์ประกอบสำหรับเด่นบนเนาะค่ะ ว่าแนวทาง มันจะมีชนเด่นบนตัวนี้บ่ถ้ามีชนก็คือต้องยึดนะคะ บ่มีชนก็ต้องจับตัวนี้บ้างล่ะค่ะชนกัน3สูตรนะคะ เดี๋ยวชุดสรุปต้องรอให้แอดไปคัดในเล่มออกมาก่อน แล้วแอดจะ พิจารณาอีกที่หนึ่งส่วนพี่น้องที่ บ่ชอบชุดสรุปของแอดกับพี่น้อง ก็ เลือกเอาตามใจชอบนะคะบ่ชอบกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะเฮ็ดตามสูตรเว้าตามสูตรเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางก็เบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เป็น หลุดคือหลุดเด้อพี่น้องบ่มีการดราม่าแก้ไขเพื่อว่าเราจะได้เอาส่วนบกพร่องของ สูตรนั้นๆแนวทางนั้นๆมาแก้ไข ให้มันดีขึ้นเนาะค่ะถ้าสูตรหลุดอยู่ปานใดก็สิตัวพี่น้องว่าเขาพี่น้องก็จะเห็นนำกันอยู่ดอกค่ะว่าแต่ละงวด แอดเอาตัวใดลงเอาสูตรใดลงจังซี่เนาะเพราะฉะนั้นบ่มีการแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ ไปที่หลักหน่วยบนสูตรนี้ หลังจากที่เดินมายาวๆงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ หลุด งวดนี้เฮ็ดแล้วได้860ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยบนไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ วิธีทำตั้งหมดเลยค่ะพี่น้อง หลักแสนบวกกัน1ครั้ง หลักหมื่นบวกกัน1ครั้ง หลักพันบวกกัน2ครั้ง หลักหน่วยบนบวกกัน1ครั้งได้เท่าไหร่บวก5บวก8และ4คงที่ หลักแสนคือ1บวกกัน1ครั้งได้1 1ไปบวกหลักหมื่นคือ8ได้9เนาะค่ะ9ไปบวกอีก9บวกกัน2ครั้ง9 2 18นะคะ9บวก8ได้17นะคะ7บวก6หลักหน่วยบนได้13 3บวก5คงที่ได้8 8บวก8คงที่ได้16 6บวก4คงที่ได้0เนาะค่ะ ที่มาของ860ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ นี่เด้อพี่น้องชุดแรกนะคะชุดที่2หลุดอีกเนาะค่ะ หลุดอีก มือนี่เฮ็ดแล้วงานที่จะออกมืออื่นนี่เนาะค่ะไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งได้เท่าไหร่บวก5 3 2เนาะค่ะ หลักร้อยคือ1หลักหน่วยคือ6บวกกันได้7 7บวก5ได้12เอาแต่2 2บวก3คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7ที่มาของ257เนาะค่ะ บ่ทันชนอยู่พี่น้องขนาดชนแท้ๆยังบ่มาอยู่เนาะค่ะ สูตรนี้ นะคะ สูตรนี้พี่น้องว่าแอดจะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นมืองวดสุดท้ายเพราะว่าถ้าหลุดอีกก็คงต้องเอาออกเนาะค่ะ เห็นพี่น้องบอกว่าสูตรเก่าๆอย่าเพิ่งเอาถิ่มเอามาลงให้เบิ่งแน่นะคะแต่ถ้ามันหลุดฮอด3มื้อมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะ บัดนี้เฮ็ดแล้วได้431พี่น้องนะคะ มันบ่มีแนวสิเบิ่งถ้ามันหลุดหลายมื้อหลายพี่น้อง หลัก10บนบวกกัน1ครั้งได้0ก็คือได้0เนาะค่ะ0บวก4ได้4 4บวก9ได้13 3บวก8คงที่ได้11ที่มาของ431นะคะ431ทุกสูตรหลุดหมดเลยพี่น้องบ่มีสูตรเดินเลยสำหรับหลักหน่วยเนาะ นะคะ หลักหน่วยบน หลุดไปอยู่หลักร้อยหมดเลย1เนาะค่ะ เฮาฟัน1คักๆเนาะพี่น้องเนาะมือนั้น <coughs> ถ้าเบิ่งแล้วบัดนี้หลุดแล้วจะเข้าบ่ จะเฮ็ดให้เผลอบ่พี่น้อง นะคะ อ้าวสูตรนี้ทำแล้วได้8524เดินมาไวๆก็ได้1เฮาฟัน1หลุดไปอยู่หลักร้อยนะคะ นี่ค่ะ ต่างเลยบนล่างหลักร้อยบวกกัน1ครั้ง หลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก2 3 4และ2 1บวกกัน1ครั้งได้1 6บวกกัน2ครั้ง6 2 12ได้3นะคะ3บวก2คงที่ได้5 5บวก3คงที่ได้8 8บวก4คงที่ได้12เอาแต่2 2บวก2ได้4ที่มาของ5824เนาะค่ะ แอดเฮ็ดเทื่อละหลายๆสูตรนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เก่งเนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่เก่ง เข้าอยู่สูตรเดียวนี่ล่ะพี่น้องนะคะ เข้าอยู่สูตรนี้สูตรเดียวที่หลักหน่วยบนนะคะ งวดนี้เฮ็ดแล้วได้ 6 กับ 7 เนาะค่ะ ได้ 6 กับ 7 นี่คือวิธีทำเนาะค่ะของสูตรนี้ หลักสิบล่างบวกกัน 3 ครั้ง หลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยบนอีก 2 ครั้งเนาะค่ะ หลักสิบล่างคือ 9 บวกกัน 3 ครั้ง 9 3 27 27 บวก 2 ได้ 29 29 บวก 2 ได้ 31 เนาะค่ะพี่น้อง แม่นบ่ แม่น 1 ก็เอาแต่ 1 1 บวก 5 ได้ 6 6 บวก 1 ได้ 7 เนาะค่ะ ที่มาของ 6 กับ 7 เนาะนะคะ บวกกันหลายๆสูตร ยังบ่มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขนาดชนกันรัวๆเด้นี่ เพราะฉะนั้นเราจะยึดตรงไหนดีล่ะพี่น้องงวดนี้นะคะ ดวงเป็นหลักเลยเด้อค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องนะคะ ที่หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนมี 2 อยู่ 2 สูตร มี 7 อยู่ 2 สูตร มี 6 อยู่ 2 สูตรนะคะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แคปเอา 3 สูตรนี้ ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ สิมาบ่ หลุดเบิดทุกสูตรงวดที่แล้ว บ่มีสูตรใดเดิน มีเดินสูตรเดียวต้อง 6 7 เนาะค่ะ แคปเอา 2 สูตรนี้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องมักอันใดก็เอา เดี๋ยวแอดจะไปคัดในเล่มอีกทีหนึ่งจั่งสิสรุปเนาะค่ะ ไปคัดในเล่มออกมาเบิ่งว่ามันเป็นตาจับตัวใดเนาะค่ะ มีเข้าสูตรเดียวพี่น้องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ พี่น้องเลือกเอานะคะ ว่าพี่น้องจะเอาที่ตัวใด เพราะว่าเขาหลุดหมด เดินสูตรเดียวแต่สูตรนี้นะคะ หลุดหมดเลยพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ขอตัวไปทำอาหารให้ลูกหลานก่อนที่นี่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ